อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนพบกันอีกแล้ว ในช่องรีวิวหนังวันนี้ผมจะมีรีวิวหนังของแขกก่อนจะไปเริ่มรีวิวผมก็ขอกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในช่องนี้ด้วยครับนั้นเราไปเริ่มกันเลย หนังรวมเอานักแสดงชื่อดังไว้มากมายตั้งแต่กอล์ฟ อัคราลูคัส รับบทเป็นวิน พ่อผู้พยายามกอบกู้สถานการณ์บ้านแตกทับทิม อัญรินทร์ธีรธนันพัฒน์ในบทจอยภรรยาของวิลลี่ปิ่งปิยรัตน์จตุพงศ์รับบทลินลูกสาวคนเล็กของวินกับจอย และหนิงหนิงมาริกาแพร่เกียรติเจริญรับบท มีนาลูกสาวคนโตนอกจากนี้ยังมีนักแสดงมากฝีมือทั้งโมอามีนาพินิจแทนทิติพุ่มอ่อนและสนสนทนา ชิตมณี ของแขกเป็นหนังผีไทยอีกเรื่องในเดือนกันยายนปีนี้ ที่ถือว่าเป็นโปรเจกต์หนังที่มาเงียบๆแต่กระตุ้นต่อมความน่าสนใจของคนดูได้ไม่น้อยกับของแขกหนังสยองขวัญลี้ลับ ที่เป็นการผสมผสานปมอาถรรพ์ความเชื่อเกี่ยวกับชาวมุสลิมที่นับว่าเป็นแนวหนังผีของไทย ที่ไม่ค่อยจะเคยเห็นกันสักเท่าไหร่นัก และนั่นทำให้หนังได้เปรียบในแง่ประเด็นที่แปลกใหม่ ที่น่าสนใจของแขกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวหนึ่งที่ได้อพยพไปอยู่พื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพราะหน้าที่ทางราชการแต่พวกเขาบังเอิญเข้าไปพัวพันกับพิธีทางไสยศาสตร์ลึกลับ ที่เรียกว่าของแขกโดยไม่ได้ตั้งใจความเร้นลับการหลอกลวงจากปีศาจจอมโกหก และภยันอันตรายต่างๆที่ครอบครัวนี้ต้องเผชิญพวกเขาจะมีวิธีหนีพ้นออกจากไสยศาสตร์มนต์ดำในครั้งนี้หรือไม่ ส่วนของปีศาจสำหรับปีศาจยิน ลักษณะจะคล้ายๆอสูรที่มีเขาบนหัวเวลาเข้าสิงร่างเหยื่อจะทำให้เหยื่อหมดสติก่อนจะแผลงฤทธิ์ทำร้ายผู้คนรอบข้างบนสิงร่างแล้ว พวกมันแพ้ทางบทสวดของทางอิสลาม ถ้าได้ยินบทสวดจะสามารถตรึงกำลังมันไว้ได้สักพักว่ากันว่าของแขก ไม่สามารถปัดเป่าออกไปได้ทั้งหมดทำได้เพียงเก็บกักเอาไว้อย่าให้ใครไปจับต้องเด็ดขาดมิเช่นนั้นบุคคลที่ไปจับต้องก็จะเจอแต่สิ่งเลวร้ายเพราะฤทธิ์ของแขกกำลังเข้าตัวนั่นเอง มาว่าส่วนที่จุดดีเฉพาะงานโปรดักชันมีความเป็นศิลปะแนวโทนซีเปียดูอาร์ตและสวยงามโลเคชั่นไปถ่ายทำกันที่จังหวัดนราธิวาสบ้านริมหาดหลังใหญ่ แต่ภายในกลับเต็มไปด้วยบรรยากาศชวนขนลุกยิ่งกลางคืนยิ่งดูน่ากลัวบอกตรงๆว่าฉากของเรื่องนี้น่ากลัวทุกฉากเหลืออกโลเคชั่นได้ดีมาก ในส่วนของ part ตัวละครนักแสดงตัวหลักทำการบ้านมาเป็นอย่างดีบทของแม่ที่ห่วงลูกบทของลูกที่อยากออกไปจากบ้านที่ดูลึกลับส่วนตัวพ่อมีเบื้องหน้าเบื้องหลังแอบแฝง แล้วส่วนจุดอ่อนงานขายความน่ากลัวยังไปได้ไม่สุดแถมสะดุดกลางคัน เพราะนินว่าบ่อยมากกลางเรื่องนี้เอะอะก็มาโผล่ให้เห็นจากที่ดูลึกลับชวนติดตามเลยกลายเป็นอีหยังวะ ลากยาวไปจะนออาจทำให้ผู้ชมบางท่านอดขำกันไหม การเรียบเรียงเนื้อหาบางช่วงบางไม่คิดจะปูเรื่อง ให้เข้าใจกันก่อนจู่ๆก็ลากเข้าสู่โหมดสยองขวัญทันใดผู้ชมอาจไม่เข้าใจว่าฉากนี้ต้องการจะสื่อถึงอะไรกันแน่ ท้ายที่สุดแล้วของแขกก็ยังคงบอกไม่ได้อยู่ดีว่าเล่นของแบบไหนอย่างไรนอกจากเรียกปีศาจให้มาเข้าสิงร่างคนเท่านั้น สรุปของแขกมาพลาดท่าให้กับการเล่าเรื่องที่ไร้ชั้นเชิงอย่างหาที่สุดไม่ได้ ซึ่งมันส่งผลถึงภาพรวมทั้งหมดไป โดยปริยายกลายเป็นว่าจากงานที่ควรจะออกมาดีกว่านี้กลายเป็นต้องมานั่งให้ข้อผิดพลาด และท้ายที่สุดภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ไม่ได้พาผู้ชมไปรู้จักกับของแขกได้ตามที่โฆษณาเอาไว้สักเท่าไหร่ให้ความรู้สึกเป็นละครคุณธรรมธรรมดาธรรมดาสักเรื่องหนึ่ง สรุปคะแนนผมให้ไปที่ 5 เต็ม 10 สำหรับคะแนนที่ผมให้ส่วนตัวผมเองใคร ที่ยังไม่ไปดูสถานรับชมได้ในโรงภาพยนตร์ก่อนจากกันไปหัวขอฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในช่องนี้ได้ครับงั้นผมลาไปก่อนสวัสดีครับ